สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับเราอีกครั้งนะคะ มีน้องอีกหนึ่งคนนะคะอีกหนึ่งต้นนะคะมานำเสนอนะคะ โอ้ยเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักน้องเขาดีอยู่แล้วนะคะ นางชื่อนางพลูฉลุค่ะ หรือว่าชื่อตามสูติบัตรนางคือ Monstera Adansonii นะคะ ก็เป็น Monstera Obliqua หรือว่า Monstera Esculento นะคะ ซึ่งไอ้เจ้าพวกนั้นเนี่ยพับไปก่อนนะคะ เพราะว่าราคาค่อนข้างแพงมากนะคะ หลักหมื่นหลักแสน ตัวนี้นะคะ หลักสิบนะคะ หลักสิบบาทเท่านั้นนะคะ จะเห็นว่านางเนี่ยมีรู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 ที่ใบนะคะ สวยงามมากนะคะ บางคนก็เรียกเขาว่า Swiss cheese นะคะ เพราะว่านางมีรูที่ใบค่อนข้างเยอะมากนะคะ ไม่ใช่เป็นเพราะว่าขี้บุหรี่ตกใส่หรอ หรือว่าหนอนกินหรอ ไม่ใช่นะคะ เป็นพันธุกรรมของนางนะคะนี่เป็นกรรมพันธุ์นางนะคะ เจ้าต้นนี้นะคะเป็นต้นไม้ที่มาจากอเมริกาใต้ อีกแล้วนะคะ คือต้นไม้สวยๆ ก็คือส่วนใหญ่มาจากอเมริกาใต้ทั้งนั้นนะคะ พวกบราซิล อาร์เจนตินานะคะ นี่สวยมากๆ นางมาจากป่าฝนป่าดิบชื้นค่ะ ดังนั้นเนี่ย แน่นอนค่ะว่านางจะต้องชอบความชื้นนะคะ ไม่งั้นนางเอาตัวรอดอยู่ในป่าดิบชื้นไม่ได้นะคะ จะเห็นว่านางก็มีรากอากาศเหมือนพวกตระกูลพลูทั่วไปเลยค่ะ เพราะว่ารากอากาศตัวนี้นะคะ มันก็มีความสามารถพิเศษเพื่อที่ทำการจับความชื้นในอากาศนะคะ เพื่อมาทำให้ต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยถ้าใครปลูกต้นนี้นะคะ อยากจะให้คำนึงถึงความชื้นนิดหน่อยนะคะ เพราะว่านางค่อนข้างชอบความชื้นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการรดน้ำต้นไม้เนี่ย คืออย่างเรานะคะ เราปลูกน้องเขาไว้ในที่ที่ในร่มนะคะในบ้าน ดังนั้นเนี่ยเราจะรดน้ำแบบว่า 3-4 วันครั้งนะคะ แล้วเราจะรดแค่นิดเดียวนะคะ รดไม่ต้องเยอะนะคะ ถ้าสมมติว่าใครที่ปลูกไว้นอกบ้านนะคะ ก็อาจจะรดทุกวันหรือว่าวันเว้นวันได้เลยนะคะ เพราะว่านางค่อนข้างชอบน้ำอยู่นะคะ แล้วเจ้าต้นนี้เนี่ยสามารถปลูกกับน้ำได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะโตไม่รวดเร็วเท่ากับปลูกในดินนะคะ แล้วก็ปลูกในน้ำอาจจะมี ใบที่ค่อนข้างเล็กกว่านะคะ อีกอย่างหนึ่งเรื่องแสงสว่างนะคะอยากจะให้ทุกคนจินตนาการแบบว่าป่าดิบชื้นป่าฝนนะคะ นางจะเป็นแบบต้นไม้พันเลื้อยนะคะ ก็คือจะเลื้อยตามแบบต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยนางจะแทบได้รับแสงน้อยมาก เพราะว่าป่าดิบชื้นนะมันจะมีแบบแสงลงมาน้อย เพราะว่ามันมีความทึบ มันมีความมืดนะคะ เพราะว่าต้นไม้จะอยู่กันอย่างหนาแน่น แล้วก็ทับๆๆๆกันนะคะ นางก็จะพยายามไต่ขึ้นตามต้นไม้นะคะ เพื่อที่จะหาแสงสว่าง ดังนั้นเนี่ยนางก็เลยสามารถมีความสามารถพิเศษในการอยู่ได้ในที่แสงน้อยนะคะ เพราะว่า ป่าดิบชื้นเนี่ยแสงค่อนข้างน้อยนะคะ แต่ถ้าปลูกนางในที่ที่มีแสงสว่างมากเนี่ย นางจะสามารถเจริญเติบโตได้ดีมาก ก็คือแบบออกใบใหม่ไม่หยุด ก็คือถ้าใบนี้ออกใบหน้าจ่อละ จ่อละ จ่อแล้วว่าฉันจะออกนะ รอเลย เตรียมรอไว้เลยนะคะ ก็คือออกใบใหม่เร็วมากนะคะ อย่างที่เห็นว่า ต้นเราต้นเนี้ยก็คือมาจากแค่1ใบเท่านั้นนะคะ เพื่อนให้มา3ใบนะคะ ตอนนี้เราก็ปลูกไปได้3ต้นนะคะ อีกต้นหนึ่งให้เพื่อนไป แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยอย่าปลูกน้องเขาไว้ในที่ที่มีแดดจัดๆนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่านางอยู่ในป่าดิบชื้นเนี่ยนางจะได้รับปริมาณแสงที่ค่อนข้างน้อยนะคะ ดังนั้นเนี่ยนางจะไม่ค่อยสู้กับแดดที่แรงๆ แดดที่เปรี้ยงๆ แดดที่จัดๆแบบแดดตอนเที่ยงก็คือจะทำให้นางเกิดอาการใบไหม้ได้นะคะ ส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องอุณหภูมิก็คือไม่ต้องห่วง เรื่องอุณหภูมิบ้านเราปลูกต้นนี้ได้ดีมาก เพราะว่านางมาจากป่าดิบชื้นนะคะ ปลูกต้นนี้ก็คือสบายมากนางอยู่ในอุณหภูมิ 25-35 องศาเนี่ยก็คือแบบ happy นะคะ อยู่ได้สบายใจนะคะ ต่อไปเนี่ยเราจะมาดูอาการที่เกิดขึ้นได้กับน้องคนนี้นะคะ ก็คืออาการที่พบเห็นบ่อยมากๆเลยก็คืออาการใบเหลืองนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องสำรวจต้นไม้ของเราก่อนว่ามันเหลืองใบไหนนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเหลืองตามแบบใบแรกนะคะ ให้เราสังเกตว่าใบไหนเป็นใบแรกที่นางงอกขึ้นมาจากดินนะคะ ถ้าเป็นใบแรกๆใบตามโคนต้นเลยเนี่ยก็คือเป็นปกติมาก เพราะว่านางสิ้นอายุไขนะคะ ก็ถึงแบบ เกษียณอายุนะคะ นางก็แบบขอไปก่อนอย่างนี้ นางก็คือเหลืองตายไปนะคะ ก็ไม่เป็นไร เราก็สามารถตัดทิ้งออกไปได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใบตรงกลางหรือว่าปลายใบ หรือว่าหลายๆใบเนี่ยเหลืองทุกใบก็แสดงว่าเอาแล้ว รากเน่าแน่นอนนะคะ รากเน่ามาเยือนนะคะ ดังนั้นเนี่ยให้เราลองทำการเปลี่ยนดินหรือว่าลองเปลี่ยนไปเลี้ยงในน้ำดูสักพักหนึ่งนะคะ ส่วนอาการต่อไปนะคะ อาการใบไหม้ค่ะ เน่เฮ่ ก็เป็นปกติคอมมอนเหมือนกันนะคะ อาการใบไหม้เนี่ยเกิดจาก แสงแดดค่ะ คือถ้าโดนแดดที่ปริมาณมากเกินไปหรือว่าแดดเปรี้ยงจนเกินไปเนี่ยมันก็จะเกิดอาการไหม้ได้ง่ายมากนะคะ แบบนี้ ส่วนอาการต่อไปอีกหนึ่งอาการที่พบได้บ่อยกับต้นนี้เลยนะคะ ก็คืออาการใบม้วนค่ะ นางจะม้วนม้วนเป็นเกลียวนะคะ ก็คือแบบนางจะไม่แบบแผ่ขยาย นางจะม้วนม้วนนะคะ เป็นเพราะว่าขาดน้ำนะคะ นางจะได้รับน้ำน้อยเกินไปนะคะ นางบอกหิวน้ำนายขอน้ำ รดน้ำฉันทีอย่างนี้ นั่นก็คืออาการทั่วไปที่เกิดขึ้นได้กับน้องพลูฉลุนะคะ แล้วจะบอกเทคนิคอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสำหรับคนที่ปลูกต้นนี้นะคะ ถ้าอยากปลูกให้เป็นต้นไม้ที่ใหญ่และใบใหญ่ขึ้น แล้วก็ดูแบบแผ่ไพศาลนะคะ ต้องดามนะคะ ต้องใช้เสาหลักที่เป็นกาบมะพร้าวนะคะ ดามนางขึ้นไปนะคะ แบบเนี้ยให้นางเลื้อยไต่ขึ้นไปนะคะ นางจะมีต้นที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ใบจะค่อนข้างใหญ่กว่าปกตินะคะ แต่ถ้าสมมติเราปลูกนางให้เลื้อยลงแบบนี้สายนางเนี่ยมันจะ ปริมาณยาวขึ้นนะคะ ตรงข้อต่อตรงนี้นะคะ มันจะยาวขึ้นแล้วก็จะทำให้ใบเนี่ยเล็กลงเห็นไหมคะว่าใบล่าสุดนี้ก็คือเล็กลงมากนะคะ จากใบก่อนหน้านะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากปลูกให้น้องเขาใหญ่โตนะคะเป็นใบใหญ่ๆก็ให้ปลูกแบบเลื้อยไต่ขึ้นไปนะคะให้รากอากาศเนี่ยเขาไปได้รับความชื้นจากแบบกาบมะพร้าวใยมะพร้าวจากเสาที่เราตั้งขึ้นนะคะอันนั้นก็คือจะทำให้น้องเขาเจริญเติบโตได้ดีมากๆนะคะส่วนการขยายพันธุ์เนี่ยก็คือการขยายพันธุ์ง่ายมากๆเลยนะคะตัดตามข้อที่มีรากอากาศแบบนี้นะคะแล้วก็นำไปแช่น้ำสัก 1-2 อาทิตย์3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์ 1 เดือนก็ได้อะให้รากนางดูยาวแล้วก็แบบแข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็เอาลงดินหรือว่าสามารถเลี้ยงต่อในน้ำไปเลยก็ได้นะคะแบบนี้นะคะ น้องเขาน่ารักมากๆนะคะคุณ แล้วก็ปลูกง่ายมากๆเลยค่ะอันนี้ก็คือแนะนำนะคะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนก็คือต้องพอก่อนนะคะพูดยาวแล้วนะคะไปแล้วนะคะทุกคนครั้งหน้าจะมาพบกับต้นอะไรตามมาดูนะคะบาย บาย